ไม่ได้ยิน
เจ้าตัวบอกเลยอ่ะ แม่เขาต่อยหนูแล้ว ข้างหลังต่อยกันแล้วแม่
ใช่ใช่ไปกันแล้วไปแล้วเหรอ เออ เขาบอกยังไม่ได้ยินชาลอตไม่ได้ยิน
แม่มันจะแตก
ไม่ได้ยิน
อิงฟ้าหลักชาลอต
ชาล็อตอิงฟ้าลำชาล็อตชาล็อต
ไม่ฟังเลย
ชาลอตก็รักอิงฟ้าเหมือนกัน
ฮะได้ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
มันเบามากเลยค่ะมันเบามาก
ฮะเบา
มันเบามากๆเลยค่ะ
เบาไม่ได้ยินเลยค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาแล้วชาล็อตเอาใหม่เลย
ทองหนึ่งบาททองหนึ่งบาทสู้เขาสู้เขา
สู้สู้
ชาลอตสู้เขา
ชาลอตก็รักอิงฟ้าเหมือนกัน
พี่ฟ้าสู้เขา
โอ๊ย